ครบรอบ สองเดือน กับ กุ้งก้ามกราม นะครับลงไปห้าร้อยตัว ซึ่งย้อนหลังไปก็ผมคิดว่า นับที่ตายรวมๆกันครับ ก็น่าจะตายประมาณร้อย ร้อยตัวอืมประมาณนั้นครับ มาด้วยหลายๆสาเหตุนะครับแต่ว่าตอนนี้ ผมคิดว่า กุ้งที่ผมเลี้ยงนี่ก็ สองเดือนนี่ก็ น่าจะ เข้าที่เข้าทางแล้ว ตัวเริ่มโต มากขึ้นเห็นไหมครับ น้ำนี่ พูดถึง ระบบน้ำนะ ผมไม่เคยตั้งแต่เลี้ยงมาสองเดือนผมไม่เคยล้างบ่อ เปลี่ยนตอนแรกๆเปลี่ยนครับเปลี่ยนบ่อย สามสี่วันเปลี่ยนสามวันเปลี่ยนนะ นะแล้วก็ น่าจะสัก สามอาทิตย์เนี่ยผมก็เลย ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับน้ำ ก็หนึ่งก็คือ เราใช้ต้นต้น อะไรกระเฉดนะ แล้วก็มี พวกแหนกระเฉดเนี่ยมันกรอง น้ำนะแล้วก็แล้วก็เปิดปั๊ม นะ ผมใช้ปั๊มสองอย่างคือปั๊มลมกับ อ่า อ่าตัวตน ผมใช้ปั๊มลมกับอ่าปั๊มน้ำอันนั้นเป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ ก็ อืม เพราะว่าเราต้องมาดูตอนกลางคืนนะครับ คืออันนี้ มันยังไม่ไม่มืดจริงเพราะว่า อ่าเนี่ยนะกุ้ง น้องกุ้งเขาเนี่ยจะตาเขาไม่ชอบแสงนะครับเขาก็เลยไม่ออกกลางวันนะครับเขามาเขาจะออกกินตอนกลางคืนนะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ขนาดที่มันลอกคราบ ลอกคราบนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ลอกคราบ ก็ อ่า นี่ก็เท่านิ้วโป้งแล้วนะครับนี่ นะ อันนี้คือ อ่า ตัวที่ดูแล้วไซส์เล็กกว่าเขานะครับ ส่วนบางตัวก็จะไซส์ใหญ่มากตอนนั้นก็ นี่ครับแต่ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับนี่ อันนี้ ถ้าเราเอาไฟส่องเขาจะหลบไฟครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสล้างบ่อก็จะให้เห็นชัดๆเพราะว่า อ่า อ่า ผมลงไปห้าร้อยตัวนะครับก็น่าจะ คิดนะครับน่าจะเหลือรอด เกินเกินสามร้อยนะครับ เท่าที่ดูมานะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะอู้ตัวนี้ตัวโตมากนะอืม นะครับ มันนี่นี่มันส่งแล้วเขาจะหลบนะครับนี่นี่เห็นไหม นะ นะครับเขาจะหลบไฟนะฮะ นี่ คือถ้าเลี้ยงในกระชังบกเราจะรู้ได้เลยว่าปลาอันกุ้งมันตายไม่ตายเพราะว่า พอมันตายปุ๊บมันก็จะเราก็จะเห็นมันแบบขาวนอนขาวเลยโอ้ตัวนั้นกล้ามโตมากนะเห็นไหม ตัวนั้น นะครับกล้ามโตเลย ก็นี่ครับเป็นปั๊มปั๊มเก่าครับปั๊มน้ำเปิดอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีพวกผักพวกอะไรตัวนี้ก็โตเหมือนกัน กลางคืนเขาออกมากลางวันนี้ไม่เห็นนะครับ กลางวันนอน นอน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  เห็นไหมครับ อืม อืม ไม่ค่อยชัดนะถ่ายเพราะว่ามัน แต่ตอนนี้เห็นไหมฮะโตโตนี่ครับ เขาไฟส่องเขาเขาจะหลบไฟนะครับ ก็อาหารผมก็ให้อาหารเม็ดนะครับอาหารกุ้งเม็ด แล้วก็มีเสริมพวก เอ่อ เสริมพวกอะไรนะเขาเรียกว่า อ่านะครับ อะไรนะแคลเซียม มีแคลเซียม แต่ผมก็ ไม่ได้ให้เป็นแบบกิจจลักษณะนะครับ แคลเซียมก็อาทิตย์ให้สักสองรอบนะ อันนี้ก็จะหมดแล้วเป็นแร่ธาตุรวมแร่ธาตุรวมก็ อาทิตย์ละครั้งนะครับ อันนี้อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ให้ เดี๋ยว เดี๋ยวให้แร่ธาตุก่อนครับเพื่อเขาเร่งโตเร่งอะไรนะ ลอกคราบนะครับ นะส่วน ปลาดุกก็ ยี่สิบลงวันที่ยี่สิบหกเดือนหกนะยี่สิบหกเดือนเจ็ดยี่สิบหกเดือนแปด ยี่สิบหกเดือนเก้าครบสามเดือนนี่ก็สองเดือนครึ่ง นะครับ เมื่อกี้อาหารลงไป นะสงสัยจะอิ่ม แต่ว่าเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งหมดนะครับ เพราะว่า ปลาดุกนี่เขาจะกินอาหาร กินอาหารเยอะมากผมก็เอาออกไป เอาออกไปทานหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าลงตั้งเก้าร้อยตัวนะครับ ลงมาตั้งเก้าร้อยตัว อ๋อน้ำเปลี่ยนบ่อยมากครับยิ่งโตยิ่งเปลี่ยนนะสามวันยังไม่ถึงสองวันบ้างสามวันบ้างเปลี่ยน นะครับ คุณคุณอย่างนี้ นะ เราต้องรีบเปลี่ยนนะครับ ถ้าเขาลอยหัวนี่ ดุกดิกดุกดิกดุกดิกลอยหัวขึ้นมานี่ต้องรีบเปลี่ยนนะครับ งั้น เพราะว่า ขาดอากาศนะครับ ก็โอเคครับ บ้านๆ กระชังบกปลาดุกกระชังบกกับ กุ้งก้ามกรามกระชังบกเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมก็จะขยายบ่อกุ้งก้ามกรามต่อไปนะครับ